เนี่ย Mpen 77% บวกกับ 140 เป็น 200 กว่า Embo 73 ธาตุเท่าไหร่ธาตุไฟอยู่ที่ 90 หัว Fanatic Relic Mpen Mid Test โห ออกโลโอเค จะลองดู ว่าอันไหนดีกว่า อ่ะลองไล่เวทดู ลองไล่เป็นเวทดู เออไล่เวทเอ้ยแต่ตอนนี้ไล่เวทเบากว่าแล้วเนาะแต่ก่อนไล่เวทแรงกว่าเมื่อกี้ DPS หมาเท่าไหร่นะ DPS หมา6 ล้านใช่ไหมลอง test ขำๆแล้วกันนะ5 ล้าน 5 ล้านเดี๋ยวนะผมขออนุญาตลองประดับ AGI เพราะบูบอกประดับ AGI ไม่ work แล้วใช่ไหมโอเคมาเอา AGI มาแทนนะเมื่อกี้เป็น INT สองข้าง อันนี้ลด INT ลงมาเอา AGI ดันเครื่องเข้าไป SPD จาก 800% นะครับเป็น SPD 1000% นะ ดูสิว่ามันจะมีผลขนาดนั้นไหมนะ ในแง่ของ SPD นะครับกับเสก แล้วก็อัตราการออก auto spell มันก็จะเพิ่มขึ้นจากตอนนี้มันก็จะเป็น auto spell เป็น 24% แล้วนะครับ 24% แล้ว 24% กดละ เหมือนเดิมทุกอย่างการ์ดก็เหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ประดับ AGI เป็นประดับประดับ INT เป็นประดับ AGI นะแต่พระบูมแกออฟ INT กับออฟ AGI นะครับ นี้เราดูกันว่ามันจะ เป็นยังไงนะ เบาจริงว่ะพระบูมเบาเยอะเลยอะ ใช่ไหม มันไม่ได้ออกถี่ขนาดนั้นอะเนาะขนาด 24% แล้วนะ ใช่ไหม ขนาด 24% แล้วโบมันก็ไม่ค่อยออกเลยว่ะเนาะ เหลือจะเชื่อ 24% แล้วนะเว้ย นี่ INT 1,500 AGI 1,100เบากว่าเดิม ประมาณ 4 ล้าน งั้นสุดท้าย อ่ะ Dex ใช่ไหมพระบูมโอ้สุดยอดเลย เป็นสตรีมเมอร์ไปพระบูมไป ไปเป็นสตรีมเมอร์ได้เหรอเนี่ย test ได้ทุกอย่างนะ นอนไม่หลับอีกนะ สุดยอดจริงๆ เป็น Dex ละ แต่จะ Dex ได้น้อยไม่เยอะมากนะ Dex 300 กว่า มาลองดู เฮ้ย มายังวะ เฮ้ย ยังไม่ได้กด auto spell ใหม่เลย 18อันนี้สาย Dex พระบูมของเพียบเลยพระบูมเขาระดับพระเจ้าแล้ว ถ้าแกไม่มานั่ง test อะไรแบบนี้แกไปนู่นแล้วจักรวาล universe ที่3แล้ว แกไปอยู่บนนี้แล้วแอสการ์ดแล้ว เมื่อกี้ AGI เท่าไหร่นะ 1,000 4,000 เหมือนกันปะ ประมาณใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองประดับ INT สองข้างเมื่อกี้เท่าไหร่นะเหมือนจะเยอะสุด ประมาณนี้ น่าจะแบบสุดๆแล้วว่ะเนาะน่าจะสุดๆของเสกแล้วว่ะ หมดแล้วว่ะ สุดๆแล้วว่ะพระบูมผมว่าอันนี้คือพระบูมก็ทำมาจนสุดแล้วอะผมว่านะ ไม่มีใครสุดแล้วอะบวก7บวก8แล้ว การ์ดก็ครบแล้วอาวุธเงาก็5แล้วเหลือแค่6อะที่แบบจะลองอะอย่างเดียวเลย แค่นั้น สุดแล้วว่ะ มันไม่น่าจะเหมาะ กับล่าบอสแหละนะครับอันนี้ก็ไม่น่า work หรือว่า work ลองดูก่อนไหมลองอีกสักรอบนึงไป สร้างคลื่นลูกพัดออกไป เหมือนตีกระจายใช่ไหมอันนี้ลองดู Spell Feed 6M ป่ะ6ล้านใช่ไหม เฮ้ยมันพอๆกันเลยนะ 6.2 นะ 6.2 นะโอเคป่ะ 6.2 ล้านนะประมาณนะเดี๋ยวลองรวมล่างดิ ประมาณ 6.2 แล้วกันเดี๋ยวไปฟาร์มจริงๆเลยก็ได้สรุปสั้นๆว่าอย่าเล่นเสกสมุด เสกคาถา เสกคาถา ว่าเป็นวิสาเดี๋ยววะ มันแนวซีซีว่ะเสกอะว่า อ๋อแต่เราตีมิดใช่ไหม เข้าใจละ ลองดูลองดู ซึ่งถ้าไล่มันเร็วกว่าใช่ปะ ใช่น่าจะเป็นตัวป่วนมากกว่าใช่ ด้วยนะ เออไล่จบเลย ถ้าเราจบ one hit ได้มันก็จะเร็วกว่า จะสรุปยังไงดีอะผมว่าเลิกเล่นน่ะจริงๆคือถ้าเราแบบชอบล่าบอสผมว่าเสกไม่น่าใช่คำตอบนะ แต่ถ้าชอบ KVM GVG ก็คือตัวป่วนอะไรเงี้ย สนุกน่าจะสนุกอยู่ Spell Breaker อะไรพวกแบบ Dispel อะไรพวกเนี้ยครับ Magic Rod อะไรเงี้ย มันค่อนข้างป่วนพอสมควรแล้วก็ลบ debuff ขโมย SP ใช่ปะ ถึกด้วยมีสิงกับธาตุดินแล้วถึกอีก เนี่ย ใช่ไหมลด PVP ลดนู่นลดนี่นะครับประมาณนี้เวลาเก็บเวลก็ไล่ก็จะเร็วกว่า ทุบ ส่วนทุบ DPS บอสดีกว่าแต่มันไม่ได้แบบดีจนล่าได้ นะเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเนาะ DPS หมา ตัวเราถนัดเลยเล่นธาตุไฟตีธาตุดินแรงขึ้น มันมีอาวุธเงาที่ตีธาตุดินแรงขึ้นอีก ใช่ไหมมันก็ยังไม่ได้แบบ แรง จนล่าได้นะครับแล้วก็ล่าโอเคล่ามันเบากว่าตีตอนถ้าล่าบอสแต่เก็บเลเวลถ้าเรา one hit kill ได้ล่ามันก็จะเร็วกว่า นะครับ นี่ก็อัพเงาจนเต็มหมดแล้วอะเงา5แล้วด้วยก็สุดๆแล้วนะครับสุดๆแล้วในทางที่ เสกสมุดจะเล่นแล้วนะครับผมว่าตัวนี้ สุดแล้วอ่ะบวก6บวก7บวก8การ์ดธาตุไฟก็พอสมควร M Pen ก็ 200-300% แล้วนะครับ M Pen ประมาณ250 เปอร์ M Bo ประมาณ68นะครับธาตุไฟ 80-90 บ้านไปบทสรุปของเสกสมุดนะครับว่าควรจะมาเล่นไหม นะ ของระดับนี้ถ้าเป็นวิสาล่าบอสดีเพชรก็เวอร์ไปแล้วนั่นน่ะดิ ผมก็ว่างั้นนะ <laughs> บวก8 cap 8 cap 7ประมาณนี้ฮะน่าจะแค่ KVM อย่างเดียวผมว่าคาถา2มือดีกว่า ส่วนคาถา2มือถามว่าเก่งเหมือนวิสาดไหมเราต้องไปลองดูนะ เพราะว่าเงามัน support ในแง่ของแบบในการไล่โบมากกว่านะ เงาอ่ะ ประมาณนั้นส่วนเงาพันพิมพ์ลายกับหนังสือก็คล้ายๆกันใช่ไหม อาจจะมีโบ enhancement ด้วย ถ้าใครสนใจเศษสมุดผมก็บอกเลยว่าอย่าเล่นเลยนะครับ ไม่น่าจะ work เป็นเป็ดแล้วก็เป็ดที่ไม่เก่งด้วย